ครับสวัสดีครับ ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว อยู่กับผม สวัสดิ์เครือพิมายนะครับในรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนั่นเองนะครับผมนะวันนี้วันศุกร์ที่ 26 พฤษภาคม 2566 นั่นเองนะครับนะรายการนี้ก็เป็นรายการ น้องใหม่ นะครับเพิ่งเปิดนะทดลองออกอากาศ นะครับผมนะ ในอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับ ก็ขอฝากรายการนี้ไว้ในใจประชาชนชาวอำเภอบ้านผือด้วยนะครับผม นะทีมงานข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวก็มีความเต็มใจนะที่จะ เผยแพร่ ข่าวสารที่มีประโยชน์แก่สังคม นะให้มากที่สุดนะครับผม แต่ติชมรายการได้นะครับ ดำเนินรายการโดยสวัสดิ์เครือพิมายนั่นเองสนับสนุนโดย นะฮะ ก็กลุ่มบ้านผือนะครับผมนำทีมโดยแอดมี่สายบุญ นั่นเองนะครับผมนะฮะ แล้วก็ร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพร เองให้การสนับสนุน รายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนั่นเองนะครับผม นะพูดยังไม่คล่องเท่าไหร่นะครับ ใน ข่าวนี้นะครับผมเป็นน้องใหม่ในวงการนะครับผมก็อยู่ในอำเภอบ้านผือนะฮะ เพื่อทำเพื่อสังคมนั่นเองนะครับเราสร้างสรรค์เผยแพร่ออกอากาศนะสิ่งที่มีประโยชน์นั่นเองนะครับผม ก็มาดูแผนผังนะครับ ที่จะติดต่อนะครับหลายๆช่องทางนะครับของ เพจ ของคุณแอดมี่สายบุญนั่นเองนะครับ เรามาดูนะครับผมแอดมี่สายบุญนะครับมาดูแผนผังตัวนี้นะครับ นี่นะครับผม นั่นก็คือนะครับ คุณแอดมี่สายบุญ นะครับผม นะติดต่อทาง Facebook ก็แอดมี่บ้านผือ กลุ่ม เป็นกลุ่มนะฮะกลุ่มบ้านผือ นี่ก็คือศูนย์รวมนะครับผมนะกลุ่มบ้านผือ ที่ทางแอดมี่ดูแลอยู่นะครับ นะ ส่วน ของคุณสวัสดิ์เองนะฮะ ก็มีเพจบ้านผือทีวีนิว YouTube บ้านผือทีวีนิว แล้วก็ Facebook สวัสดิ์เครือพิมายแล้วก็ของคุณวราพรเขมสัจกุลนะครับติดต่อได้ นะฮะ3ช่องทางเลยนะครับเพจ ร้านวราพร YouTube วราพรพาเที่ยว Facebook วราพรเขมสัจกุลนั่นเองนะครับ ก็ดำเนินรายการโดยคุณสวัสดิ์เครือพิมายนะครับผมนะฮะ ในรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนั่นเองนะครับผม นะฮะยังไงก็ขอฝากไปด้วยนะครับ ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ รายการเพลงสบายสไตล์ดีเจเจเอเรดิโอนะครับผมเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้าและ 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะครับผมนะถ่ายทอดสดผ่านเพจบ้านผือทีวีนิวนั่นเองนะครับผม นะงั้นก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ รายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผมนะฮะ จะออกอากาศเร็วๆนี้นะครับผมนะฮะวันเวลา เดี๋ยวก็จะรายงานให้ทราบภายหลังนะครับ จะได้ประสานงานกับแอดมี่ บ้านผือนะครับผม ห้องภาพ ห้องเสื้อวราพรนะครับผม ห้อง แอนห้องภาพดีเจเจเออยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิ นะครับผมร้านเปิด 6 โมงเช้าปิด 6 โมงเย็นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ที่เห็นโชว์ขึ้นมาอยู่นี่นะครับผม 0806299771 0612301227 อันนี้เบอร์ผมเองเป็นเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ID Line ด้วยนะครับผม นะฮะ ยังไงก็ ขอฝากไปด้วยนะครับผมนะฮะ ขอฝากไปด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ คุณ แอดมี่ บ้านผือด้วยครับผมนี่ก็คือจุดยืนของแอดมี่บ้านผือนะแอดมี่บ้านผือสายบุญนะทำให้ดีที่สุดในจุดที่เรา ยืนเราคือสะพานบุญนะฮะจะทำจนกว่าจะหมดแรงแสดงจุดยืนแอด มี่บ้านผือ นั่นเองนะครับผมนี่ก็คือภาพเหตุการณ์นะครับที่ไป ช่วยเหลือผู้ที่ขาดแคลนแล้วก็ผู้ ยากไร้นะครับผมนะฮะ ต้อง เข้าไปช่วยนะครับภาพเหตุการณ์นี้ก็คืออยู่บ้านโนนหวายนะครับผม นะฮะ ยายสวาดนะครับผมอายุ 80 ปีนะเป็นโรคมะเร็งในลำไส้นะครับภาพเหตุการณ์นี้นะครับผมที่คุณแอดมี่พร้อมทีมงานไปช่วย นะครับผม นะฮะ ก็ภาพนี้ถ้าเกิดว่าเห็นอยากจะบริจาคหรือว่ายังไงก็ติดต่อคุณแอดมี่บ้านผือได้เลยนะครับผม นะฮะแอดมี่บ้านผือ ได้เลยนะครับ สบายสบายก็ว่าอย่างนั้นนะฮะไม่มีวิธีรีตองอะไรมากมายนะครับผม เราก็ อยากจะ ช่วยอยากจะบริจาคก็ติดต่อได้นะครับผมนะฮะ จะติดต่ออาจจะบริจาคพัดลมหม้อหุงข้าวตู้เย็นหรือว่ายังไงนะครับจิตศรัทธานะครับผมแพมเพิร์สข้าวสาร นะฮะมาม่า เอาเบตเตอร์เล็กทุกอย่างนะครับผมทุกอย่างนะฮะ ที่ บ้าน นั้นๆนะครับผมหรือคุณแอดมี่ไปลงพื้นที่บ้านหลังนั้นแล้วไป ดูว่าเขาต้องการอะไรนะครับผมนะที่ว่าแอดมี่บ้านผือทีมงานกลุ่มบ้านผือจะช่วยได้ นะครับเขาก็จะจดรายการมานะครับผมแล้วก็จะมาบอกกล่าวนะครับมาบอกกล่าวไม่ได้บังคับนะครับผมนี่อาจจะ ต้องการบริจาคหรือว่ายังไง ลูก คนนี้เขาอยากนายกเขาอยากได้พัดลมนายขอเขาอยากได้หม้อหุงข้าวอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะ พอรวบรวมได้เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะมุ่งหน้าไป จุดมุ่งหมายที่ ผู้จะรับบริจาค นะฮะผู้ขาดแคลน นะ ทุกจุดนี่ก็ต้องการไม่เหมือนกันนะครับหลักๆเลยก็ข้าวนะครับ ข้าว น้ำปลา นะฮะ นี่ครัวเรือนนะครับผมนี่ที่จะบริโภคเรียกว่ามาม่าอย่างนี้นะก็เกิดว่าช่วยเหลือเบื้องต้นนำมาม่าข้าวน้ำ นี่นะครับเป็นต้นนะครับผม นะฮะ ก็ที่ผ่านมานี่ก็บริจาคเยอะนะครับผมนะฮะ บริจาคเยอะ นะครับผมช่วยเหลือมาเยอะเลยนะครับผมในกลุ่มบ้านผือนะครับนำทีมโดยแอดมี่บ้านผือนั่นเองนะครับผม นะฮะ นี่ก็คือคุณแอดมี่นี่นะครับผม เนี่ย เนี่ยแอดมี่บ้านผือสายบุญนั่นเองนะครับนี่คือจุดยืนสโลแกน นะครับผมของคุณแอดมี่นะครับก็แล้วก็เอามาให้ ท่านผู้ชมนะดูนะครับผม แล้วก็อยากจะทำ ตามสายบุญได้นะ แอดมี่สนับสนุน นะครับแอดมี่สนับสนุน ที่รายการที่ผม จัดขึ้นนะครับนี่ครับมันคือรายการที่ผมทำจัดขึ้นเองนะอุปกรณ์อะไรของผมเองหมดนะครับผมนะฮะ คุณแอดมี่บ้านผือ เป็นกำลังใจให้ นะฮะแล้วก็อยากจะให้กลุ่มบ้านผือแล้วก็เป็นกำลังใจนะอุปกรณ์ที่ผมถ่ายทอดสดอะไรเป็นของผมหมดนะครับผมเป็นของผมหมดผมจัดหามาให้หมด นะจัด แล้วก็เพื่อจะมาทำ รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนั่นเองนะครับผมก็ถ้าเกิดว่า ประชาชนชาวอำเภอบ้านผือไม่ให้การสนับสนุนรายการนี้ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ก็ผมได้ประสานงานทาง คุณแอดมี่บ้านผือนะครับผมเลยผมก็ ทำรายการนี้ขึ้นมา นี่แหละก็เห็นนี่แหละครับผมนะฮะ อุปกรณ์นะฮะไอเรื่องการลงทุนไม่ต้องพูดถึงนะครับผมนะเราทุ่มอยู่แล้วนะครับทุ่มเทให้ในงานนี้โดยเฉพาะนะครับผม นะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ถ่ายทอดสดนี่ก็ เยอะการลงทุนเยอะนะครับผมต้องมีความตั้งใจด้วย ถึงงานนั้นจะสำเร็จนะครับผมนะฮะ ที่ออกอากาศอย่างนี้นะครับ เห็นภาพ ออกอากาศอย่างนี้กว่าจะเป็นภาพอย่างนี้ได้ ก็ หลายหลาย เฉียดแสนนะครับผม <laughs> นะฮะ ทำได้หมดนั่นแหละครับผมทำได้นะครับผม อันนี้ไม่ได้คุยอวดอ้างแต่ทีนี้ว่าเรามีความตั้งใจนะฮะอยากจะทำเราปีกเวลามาสัก ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วก็มาออกอากาศแล้วก็มาพูดคุยกันนะสารทุกข์สุขดิบนะครับผม นะฮะถ้าเกิดว่าอีกรายการ ที่ว่าผมจะถ่ายทอดสดนะครับ โฟนอินได้นะครับผม นะ วิดีโอคอลนะครับผม คุณจะอยู่มุมไหนของโลกวิดีโอคอลมาได้เห็นภาพด้วยนะครับผมเห็นภาพด้วยนะครับ ด้วยโทรศัพท์มือถือนี่แหละครับผมจะส่งลิงก์สถานีผมเนี่ยผมจะส่งลิงก์ไป นะครับ แล้วก็สอน สัมภาษณ์ได้เลยนะครับผมช่องต่างๆที่เขาทำข่าวนะครับที่ท่านดูในจอแก้วทุกๆวันนะครับผมก็ทำอย่างนั้นแหละครับ นะฮะ แต่ผมก็ต้องสอนผู้จะมาวิดีโอคอลกับผมนะครับผมนะฮะ เราพร้อมทุกอย่าง นะฮะหรือว่าจะออกอากาศนะครับหรือว่ามีข่าวที่ไหนเนี่ย ถ่ายทอดสดได้เลยนะครับผมอย่างเช่นผมส่งลิงก์ไปปุ๊บเขาจะคลิกขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ คุณแค่เอามือถือนะครับไปถ่ายนะครับผม ก็จะมาออกมาที่สถานีผมนะฮะออกมาที่สถานีผมแล้วก็จะออกอากาศ โดยขณะที่คุณถ่ายนะครับผมนะสดๆเลยนะคะ ทางเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นั่นเองที่ผมทำก็ทำจริงๆนะครับ อย่างเช่นผมจะสัมภาษณ์ แอดมี่บ้านผือได้เลยนะครับผมก็อยู่กับที่ใช่ไหม แล้วก็จะเห็นหน้าคุณแอดมี่แล้วก็จะสัมภาษณ์เรื่องการ บริจาคหรืองานเกี่ยวกับด้านบริจาคงานสังคมอย่างนี้ก็สัมภาษณ์ได้นะครับ เหมือนช่อง357 91หรือว่าช่องไทยรัฐที่เขาทำอยู่ทุกวันนี้เหมือนกันเลยครับนะผมทำอย่างนั้นนะครับผม แต่ค่อยๆเป็นค่อยไป นะครับ นะครับผม ก็ขอขอบคุณมากครับผมนะฮะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ พูดไปก็นี้พูดจากใจจริงเนื้องานที่ผมทำนะครับผมทำคนเดียว ผมไม่มีทีมงานนะครับ ถ้าผมมีทีมงานหรือว่ายังไงนี้ นะข่าวออกมาอย่างเช่นว่าคุณแอดมี่ไปงานไหนเงี้ยทีมงานผมก็จะไปถ่ายเนี้ยจะออกมาถ่ายทอดสดเลยนะครับผม ทอดสดๆเหมือน เลือกตั้งอะไรเงี้ยดูทีวีตอนเช้าๆเห็นไหมครับ ช่อง ใครต่อใครที่ดู นี่ที่ออกข่าวแล้วก็สัมภาษณ์นะฮะ อ่ะหมดเวลาลงแล้วครับผม เรื่อง พูดมานี้ พูดจากใจนะครับพูดเรื่องจริงไม่ได้โม้นะฮะ เราทำได้จริงถ้าทำไม่ได้เราไม่พูดนะครับผม นะฮะแต่เราไม่พูดนะครับผม เราต้องทำได้จริงๆแล้วก็ขอขอบคุณ คุณแอดมี่บ้านผือแล้วก็กลุ่มบ้านผือทุกๆท่านนะครับผมที่มีความเมตตา นะครับผม ทีมข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวเรานะครับให้เปิดโอกาสนะครับ ผมจะทำงานนี้เต็มที่นะครับอย่างสุดความสามารถนั่นเองเราทำอะไรค่อยเป็นค่อยไปนะครับผมนะค่อยเป็นค่อยไปจะดีเองก็ว่าอย่างนั้นอย่าเร่งตัวเองนะครับผมนะฮะการเร่งตัวเองมันจะเหนื่อยเปล่านะครับผมเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยศึกษาหาความรู้เหมือนกับไปช่วยเขาเหมือนกันนะครับผมเราค่อยๆทำไปนะครับผม นะจะช่วยคนอื่นอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนอะไรประมาณนี้แหละครับผมนะ เราก็ช่วยตัวเองเราก็ศึกษาตัวเองก่อนจะไปช่วยคนอื่นอะไรประมาณนี้แหละนะครับผม นะ ผมก็เหมือนกันนะครับผมนะครับติเพื่อก่อนะใครติมาผมก็เอาเจ็บความเขาตินะก็เอามาพัฒนาตัวเองไม่โกรธนะครับเอามาพัฒนาตัวเอง นะ ถึงได้มาอยู่จุดนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับขอขอบคุณจริงๆ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับผม นะที่การสนับสนุน ครับ ผมสวัสดิ์เครือพิมาย รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ นะ พร้อม ทีมงานข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวนะครับผม สวัสดีครับ